ครั้งล่าสุดเมื่อ 2004 เนี่ย 7 ปีที่แล้วเราก็ได้ทำพอครั้งนี้เราก็เลยดีลง่ายขึ้น เรื่อง production เนี่ยทาง KITARO ค่อนข้างจะซีเรียสรายละเอียดเยอะนะแต่ว่าพอรู้ว่าเราเคยทำมาก่อนเนี่ยการคุยง่ายขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างเหมือนที่คุณมโนดได้เกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่าวงดนตรีนี้เล่นเพลงประเภทอะไรบรรยากาศของวงต้องเป็นอย่างไรเนี่ยที่เรามีพร้อมหมดแล้วเราเคยทำมาแล้วกับเขาสักพูดจริงๆ ถ้าใครประทับใจในครั้งแรกเมื่อคราวสวนหลวงร.9ที่จำกันได้นะก็จะเห็นว่าบรรยากาศอยู่ในอารมณ์เดียวกัน แต่ในยุคนั้นกับยุคนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป วิธีการนำเสนอในตอนนี้จะดีกว่า ในเรื่องขบวนการการผลิตทางเทคนิค เพราะฉะนั้น production ที่เกิดขึ้นในไร่องุ่น Silverlake จริงๆเนี่ยจะเป็น production ที่สมบูรณ์ ถ้า KITARO เล่นกลางแจ้งหรือ outdoor เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะ present เรื่องการแสดงออกทาง production ก็เต็มที่เลยทางจินตนาการ ไม่ว่าเนื้อหาสาระดนตรี รายละเอียดอุปกรณ์ของวงรวมทั้งถึงบรรยากาศ แล้วก็ content หรือวัตถุดิบที่ผลิตมาใช้โชว์ในงาน ส่วนเรื่องการผลิตทางเทคนิคเนี่ยคือผมไม่ห่วงอยู่แล้ว ผมทำในสเกลนี้มาเยอะแล้ว แต่สิ่งที่เราจะได้ดูเนี่ยเราจะได้ดูงานทางศิลปะทางดนตรีและการนำเสนอที่ละเมียดละไม ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยสามารถจะแสดงออกได้ชัดเจนกว่าครับ ที่ อาจจะมีความรู้สึก จากนี้จากคนหลายๆคนนะแต่ความจริงแล้วนะไร่องุ่นที่มันเปิดกว้างเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะคูสติก เราสามารถจะควบคุมจินตนาการของการผลิตทางอะคูสติกได้เรียบร้อย แต่ที่ที่เราคิดถึงการผลิตคือการตั้ง location stage อยู่ตรงไหน เพื่อให้ภาพรวมที่มองไปมอง KITARO เนี่ยได้บรรยากาศโดยรอบด้วยไม่ใช่ได้ดูการแสดงของวง ได้ดูบรรยากาศทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่าง รวมทั้งค่ำคืนที่เราเห็นฟ้าและมีดวงดาวอย่างที่เมื่อกี้ได้ present มาในวิดีโอครับเราจะได้บรรยากาศเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่เราคำนึงถึงด้วยครับ